ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft อีกเช่นเคยนะครับ อันนี้เป็น part ที่2แล้วนะครับ ทุกคนเห็นอะไรดูไหม ถ้าทุกคนไม่เห็นเดี๋ยวผมซูมให้ดู เอ้ย นู่นนะฮะ มันคือหมู่บ้านครับทุกคน ผมไม่ได้สังเกตเลยนะว่ามันมีหมู่บ้านด้วย ไม่งั้นผมนี่คือแบบ ก็ไปได้ ผมก็ตกแต่งอะไรนิดหน่อยนะ ไป อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เราจะมาทำหลังคาบ้านกัน เราจะมาเริ่มทำกันเลย ว่าแต่เอามีไม้อยู่ แล้วผมก็ได้ไปแอบตัดไม้แล้วก็คราฟโล่มานิดหน่อยนะฮะ ไปเรามาทำหลังคาบ้านกันดีกว่า เอ๊ะ ผมว่าจะสร้างบ้านอีกหลังนะฮะ เป็นที่เก็บของ เพราะว่า จะหาทำเลสร้างบ้านก่อน ผมก็ได้ไปปลูกข้าวด้วยนะฮะ ผมมีแผนจะทำเป็นเลี้ยงสัตว์ด้วยนะฮะ ไปเรามาทำหลังคาบ้านดีกว่า ผมว่าต้องต่อเติมบ้านอีกนะฮะ โอ้ย อันนี้เราต่อเติมบ้านนะฮะ ตรงนี้เอาเป็นคอกแล้วกันเนาะ เดี๋ยวต้องตรงนี้ทิ้งไป จะได้เป็นทางเดินเข้าออกได้สะดวกนะฮะ ตรงนี้ต้องทิ้ง โอเค <coughs> บ้านผมก็จะดูแปลกๆเลยนะฮะ แต่ว่ามันก็ ตรงนี้ผมจะทำเป็นพวก อะไรอะเลี้ยงวัวอะไรอย่างนี้เลี้ยงอะไร เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่นะครับ ส่วนหมูผมจะเอาไว้ข้างนอกเนาะ แต่แถวนี้เลยหมูอะ ไปเดี๋ยวเรา เอาไม้มาก่อน เอามาทำหลังคาบ้านกันดีกว่า หลังคาบ้านผมว่าจะทำเป็น โง่ๆเลยแล้วกันเนาะ โอ้ยไม้หมด โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เราก็ทำเสร็จแล้วเนาะ ทำหลังคาเสร็จแล้วนะครับ ก็นั่นแหละ <coughs> เดี๋ยวผมไปดูหมู่บ้านดีกว่าว่ามีอะไรมั่ง ไปปล้นของหมู่บ้านนั่นแหละ ไป แต่ถ้าข้างบนน่าจะใหญ่อยู่ อุ้ยฟางด้วย โอ้ขนมปัง มีอาหารกินแล้ว โอเคครับทุกคนเรามาเจอฟางเรามาขุดฟางกันดีกว่า ใช้อะไรขุดมันจะง่ายกว่า ใช้ขวาน แอค หรือเนื้อ มันก็ขุดเท่าๆกันเลย ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดูกันดีกว่า มีอะไรบ้างแค่หาทางขึ้นมันลำบากจังวะ โอเคขึ้นได้แล้วครับทุกคน มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้แอปเปิ้ล แล้วก็อะไรอ่ะ มันฝรั่ง ขนมปัง อาหารกินเต็มเลย ได้เคาะระฆังเลยดีกว่า ว่าอยู่ตีตั้งนานทำไมไม่ได้ต้องขี้ขวานี่หว่า ว้าว ใหญ่อยู่นะฮะ โอ้สวัสดีครับ ขอโทษครับ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ แล้วก็ โอ้แล้วหญ้ามันมาขึ้นได้ไงเนี่ย โย่ แล้วบ้านผมมันทรงอะไรวะน่ะทุกคนดูดิ แต่ว่าผมก็น่าจะไปหาทำเลสร้างบ้านอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะว่า บ้านนี้ผมจะทิ้งแล้วนะ อันนี้เอาชั่วคราวดีกว่า ผมไม่ได้อยู่นานๆ ถ้าอยู่ใกล้ทะเลอ่ะผมจะตั้งอยู่ที่นั่นเลย ถ้ามีทะเลใกล้ๆอ่ะ ผมจะสร้างแล้วอยู่ที่นั่นเลย ทอดให้ด้วย เผื่อมอนเกิด โอ้ ทุกคนครับ คือตอนนี้มันจะมืดแล้วอ่ะ ผมก็ต้องรีบกลับไปนอนเนาะ เฮ้ย เสียดายว่ะ ขอดูพิกัดก่อน อันนี้คือวันที่18แล้วนะฮะ ที่เราเล่นมา เราจะเล่นได้ถึง100วันเลยดีไหม ก็คงจะดี โอเค ไปนอนดีกว่าผมว่า มาแล้วครับผม ตอนนี้ก็เช้าแล้วเนาะ ผมจะมาคราฟเป็นฟางกันเลยดีกว่า คราฟไงวะ ฟางคราฟไงอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ โอเค อุ้ยผมล่อวัวได้เลยเนี่ย ตั้ง64อันเนี่ย โอ้โห หวานหมูแล้ว โอ้โห ไปเราไป หาล่อวัวกันดีกว่า แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องทำรั้วไม้ก่อนใช่ไหมล่ะ ไม่งั้นก็ยาก ขาดอะไรอะ ขาดหนังติ๊กเหรอ รั้วไม้ทำไงนะ อ๋อ เอาไม้ในกล่องมาให้หมดเลยแล้วกัน เพราะว่ามันใช้เยอะอยู่แล้วไง ไปเราไปหาล่อวัวกันดีกว่าเอ้ยแต่เราทำรั้วไว้ก่อนเลยก็ได้นะ เราต้องล่อวัวเข้าบ้านนี่สิ ก็ยากอยู่นะ ก็ไม่ต้องทำรั้วก่อนก็ได้ เก็บไปล่อวัวไว้นะเดี๋ยวเราจะถืออันนี้ทุกตลอดเลยนะครับไป เราจะไปตรงข้างหน้านู้นกันนะครับผม ขอดูพิกัดแป๊บนะครับ โอเค โอ้ยทำไมมันช้าจังเนี่ย ไป ปักท็อตด้วยฮะเผื่อหลง นี่เราเจอแกะละแกะกินอะไรอ่ะ แกะกินหญ้าอ๋อ มาเร็ว ลูกๆมา มันอยากจะกินเหรอ เฮ้ยโย มาผสมพันธุ์กันนู่น <coughs> ว้าว ตามมาเร็วพาเข้าคอกบักหำ จะพาเข้าคอกเร็ว เราได้ลูกแกะสีเทาด้วยนะครับเพราะมันผสมพันธุ์กันแบบ ไม่หน้าตาแกะมันดูน่ากลัวจังวะ <laughs> เอามาเร็วลูกๆ เดี๋ยวตัดตอนเอาแกะเข้าบ้านเลยแล้วกันนะมันช้ามากเอาจริงอะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้โคตรนานเลย เราจะจับมันขังไว้นะครับ โอเค โอเค ไปฮะเราว่าเดี๋ยวเรา ไปกันดีกว่า แต่ผมว่าผมจะไม่เลี้ยงไว้ในนั้นนะ ผมจะเอาไว้ห้องเก็บของดีกว่านะฮะเดี๋ยวค่อยมาปรับเปลี่ยนเอา ผมขอหาทำเลดีๆใหม่ก่อน นี่ไงแกะอีกตัว แต่ช่างมันก่อนนะฮะ จุดหมายวันนี้เรา ไม่ได้จะมาเอาทำฟาร์มนะฮะ <coughs> จุดหมายวันนี้เราจะมาทำเลสร้างบ้านใหม่ หาทำเลสร้างบ้านใหม่ แต่หญ้าไม่กระรกเหลือเกิน อุ๊ย หมูกินอะไรอะแครอทเหรอ อุ๊ยเหล็ก เจอนี่เลี้ยวเลย <coughs> ขุดไงล่ะนี่ นี่ไง ได้เหล็กแล้วอันนึง การขุดเหล็กมันช่างลำบากเหลือเกิน โอเค ฮะ มีสองก้อนอีกเหรอ ช่างมันช่างมันไป ฝนตก โอ้ อะไรกันเนี่ย ว้าว นี่ผมเจอ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอ้อยนะครับ ผมจะเก็บไปปลูกที่บ้านนะครับผม นั่นแหละ จะเก็บอ้อยไปปลูกที่บ้านนะครับผม ผมกดคีย์ค้างให้มันเลยนะ เฮ้ย ได้แล้ว ว้าว ทุกคนครับ คือผมจะเอามันกลับบ้านยังไงแล้วเนี่ย ก็ต้องฆ่ามันอะจำเป็นมากๆ จริง โคตรจำเป็นเลย ใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะครับ ว่าอานม้ามันคราฟยังไง หรือก็ต้องทำยังไงนะครับ ผมไม่รู้จริงๆอะ พิษอะ มันต่อยผมแล้วผมไม่ติดพิษอะแปลกไหม แต่ต่อเจ็บเหมือนกัน เข้ามาดิ ก็มาดิ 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 ผมว่าต้องหาเหล็กแล้ว ไม่ได้ละ ไม่งั้นเดี๋ยวดาบผมค้างไม่มีเหล็กใช้นะฮะ ผมว่าเหล็กเริ่มจำเป็นละ เฮ้ยข้าวปลูกได้นะ ไม่รู้ฮะแต่ผมมีเหล็กอยู่2อันเอ้ยผมพอทำดาบได้อยู่ โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน โอ้ย skeleton ไม่ อึ ชิบหายแล้วทุกคน อึ โอ้ชิบแล้ว มาทางเดินโอ้ย skeleton ไม่อย่าฉันขอร้อง อย่าฉันขอร้อง เดี๋ยว part หน้าผมจะมาปรับแต่งตรงบ้านตรงนี้นะฮะ เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน โอ้ ตรงนี้ดีกว่า โอเค วันที่20แล้ว ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแป๊บนึง โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกัน part หน้านะ ไว้เจอกัน ไว้เจอกัน ไปสิยังไม่ไปอีกเหรอ โอเคงั้นผมไปละ